ดีค่ะแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ ลูกสาวนะคะธิดาน้อยมมส น้องแอ้มชลธิชา สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมาน คนสวยคนน่ารักของเรานะคะ นี่นะคะพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ใกล้นะคะ งานข้าวหอมมะลิโลกนะคะ โอ้ยนะบริเวณอ่างเก็บน้ำบึงทวัชชัยนะคะ อำเภอธวัชชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เต็มวง 20.00 น.ถึง 21.00 น.เนาะชั่วโมงครึ่งกันนะเนี่ย โอ้เต็มวงนะคะ ขอส่งกำลังใจให้ลูกสาวเด้อค่ะ จะรอชมหน้าจอนะคะ สาวน้อยคนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ เดินทางปลอดภัยนะคะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันที่ 15 นะคะ วันนี้วันที่ 13 อีก 2 วันนะคะเนาะนับถอยหลังนะคะพ่อพ่อแม่แม่ จะได้เจอลูกสาวคนน่ารักของเรานะเจ้า ขอส่งกำลังใจไปเด้อจ้ะ สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมาน ที่รักขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่นะคะ เป็นขวัญใจของพ่อแม่แม่แม่ FC แฟนคลับคนน่ารักนะคะ นักร้องนักเรียนนะคะทุกอย่าง คุณครูนะคะของเรา <laughs> คิดถึงมากมายนะคะ เดี๋ยวสักวันคงได้เจอกันย่าไปอีสานแต่เดินทางกลับแล้วนะคะ คิดถึงเด้อคิดถึงแม่เล็กนะคะ คิดถึงผู้จัดการคิดถึงหน้าฮานทุกคนนะคะพ่อพ่อแม่แม่ ขอให้หนูรวยๆปังๆมีงานเข้าเยอะๆนะจ๊ะ ถ้ามาทางเหนือนะได้เจอกัน สักวันได้มานะคะ มีเห็นแม่เล็กบอกว่ามีทางเหนือนะคะ ทางเชียงใหม่จองไปแต่คิวไม่ว่างนะคะ ก็คงจะมีว่างสักวันนะคะเนาะ น่ารักมากๆ นะคะ พ่อๆ แม่ๆ ไปเป็นกำลังใจลูกสาวเยอะๆ เด้อจ้ะ แอดหอมขอเป็นกำลังใจลูกหน้าจอก็แล้วกันนะคะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย ขอบคุณพ่อละนะจ๊ะที่มาลงนะคะ ขอบคุณแอดมิน FC ลมใต้ปีกลูกสาวทุกท่านทุกคน ไปแจกความสุขนะคะ ให้พ่อๆ แม่ๆ อยู่ตรงไหนหนูก็พาให้มีความสุขที่นั่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ แอดย่าจันทร์หอมสตอรี่ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ